ตำรวจกองกำกับการ 4 กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 4 เข้าไปควบคุมตัวหญิงอายุ 28 ปีที่บ้านพักในตำบลท่างามอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก หลังไปก่อเหตุหลอกขายสินค้าผ่านอินสตาแกรมมีผู้เสียหายทั่วประเทศแจ้งความร้องทุกข์กว่า 70 ราย จึงขออนุมัติศาลออกหมายจับในข้อหาฉ้อโกงประชาชนและทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จเกิดความเสียหายแก่ประชาชน เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ใช้บัญชีอินสตาแกรมที่มีผู้ติดตามประมาณ 78,000 คน และได้ทำการหลอกขายสินค้าให้กับผู้เสียหายหลายราย แต่ไม่ได้ส่งสินค้าให้จริง แต่ว่าหากผู้เสียหายเป็นคนดังมีผู้ติดตามมาก ก็จะยอมโอนเงินคืนไปให้ ซึ่งทำมาแล้วหลายสิบครั้งตำรวจระบุว่าคดีนี้ต้องใช้เวลารวบรวมพยานหลักฐานพอสมควร และก็ยังมีผู้เสียหายอีกหลายรายที่ยังไม่ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจเบื้องต้นจะนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลอาญาก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ